เปิดประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็ยังเชียร์ในตัวของ Brent Crude Oil Future ต่อนะคะ โดยมองในส่วนของราคาน้ำมันดิบ Brent ที่อาจจะปรับตัวร่วงลงมาเล็กน้อย จากข่าวในเรื่องของ BP ที่เปิดเครื่องกลั่นน้ำมันดิบ แล้วก็อาจจะมีการส่งในส่วนของ น้ำมันไปในเมืองคุชิงรัฐโอกลาโฮมาของสหรัฐ ก็มองว่าอาจจะทำให้ ในส่วนของอุปสงค์น้ำมันดิบเวสเท็กซัสเนี่ยพุ่งขึ้นแข็งแกร่งกว่าราคาน้ำมันดิบในส่วนของอุปสงค์น้ำมันดิบเบรนท์ ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของราคาน้ำมันดิบเบรนท์ให้ปรับตัว ลงมาต่ำกว่าระดับ 103 เหรียญอีกครั้ง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่า ในส่วนของตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบจาก EIA ที่มีการรายงานออกมาเมื่อคืนนี้ปรับตัวลดลงประมาณ 6.3 ล้านบาร์เรลเนี่ย ก็เป็นการปรับตัวลดลงมากที่สุดในรอบปีก็น่าจะยังสะท้อนแนวโน้มอุปสงค์น้ำมันที่อยู่ในทิศทางที่ดีขึ้น ฉะนั้นก็ดูจะเป็นปัจจัยที่เข้ามาเวท ในเรื่องของแรงกดดันจากประเด็นเกี่ยวกับ BP นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยยัง คงออกมาค่อนข้างไร้ทิศทาง เนื่องจากว่าตัวเลข การจ้างงานภาคเอกชนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ก็ เพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้ก่อนหน้านี้ โดยในส่วนของตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐเดือนพฤษภาเพิ่มขึ้นประมาณ 135,000 ตำแหน่ง ต่ำกว่าที่คาดการว่าจะเพิ่มราว 16,000 165,000 ถึง 170,000 ตำแหน่ง แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่านักลงทุนก็ยังคง รอดูในส่วนของตัวเลขจากกระทรวงแรงงานในคืนวันศุกร์นี้ สำหรับ ในส่วนของปัจจัยหนุนอีกเรื่องนึงเนี่ยมองว่าการประชุม ECB ที่จะมีขึ้นในวันนี้เนี่ยยังคาดการณ์ว่าจะเห็นการ คงนโยบายผ่อนคลายทางการเงินต่อไปในช่วงที่ ดูเหมือนว่าภาพรวมเศรษฐกิจในแถบยูโรโซนเนี่ยยังอยู่ในทิศทางที่ชะลอตัว ดังนั้นจึงมองในส่วนของราคาน้ำมันดิบเบรนท์เองเนี่ยยังมีโอกาสจะดีดกลับขึ้นมาได้อีกครั้งเหมือนกัน แนะนำสถานะรอง BRM 13 เนี่ยให้ถือสถานะต่อได้โดยตัดขาดทุน ถ้าหากว่าไม่สามารถยืนเหนือระดับ 3,150 บาท แต่ถ้ายืนได้เนี่ยอาจจะเข้าไปเปิดสถานะรองเพิ่มอีกครั้ง ส่วน Set 50 Index Future เองเนี่ยมองแนวโน้มก็คงจะผันผวนอิงทางปรับตัวลงต่อ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยหลุดระดับ 1,000 จุดลงมาปิดที่ระดับ 999.90 จุด มองในส่วนของแรงกดดัน จากภายนอกเนี่ยก็ยังอยู่กับเรื่องของ QE ที่ยังคงต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อ ขณะที่ในส่วนของภาพรวมเศรษฐกิจยูโรโซนที่ค่อนข้างอ่อนแอหลังจากที่เห็นในส่วนของรายงานตัวเลข ยอดค้าปลีกในยูโรโซนเมื่อวานนี้ร่วงลงต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 3 ขณะที่ในส่วนของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อโดยรวมของยูโรโซนเนี่ยเพิ่มขึ้นจากระดับ 46.9 สู่ระดับ 47.7 ในเดือนพฤษภาคม แต่ว่ายอดสั่งซื้อใหม่ยังค่อนข้างขาดแคลนต่อเนื่อง ก็ดูแล้วเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยกดดันต่อทิศทางของตลาดหุ้นในภูมิภาคแล้วก็ตลาดในบ้านเรา ขณะที่ในส่วนของแรงขายของนักลงทุนต่างชาติยังมีออกมาต่อเนื่องในฝั่งของตลาดหุ้นเมื่อวานนี้ขายออกมาอีก 2,000 กว่าล้าน แล้วก็ยังขายสุทธิใน Set 50 Index Future ประมาณ 268 สัญญา นอกจากนี้เนี่ยในส่วนของความวิตกว่า Moody จะปรับลดในส่วนของเครดิตประเทศไทยเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่ ต้องติดตามดูกันต่อ ฉะนั้นจึงมองว่าการเก็งกำไรในฝั่ง short ตัว S50M13 เนี่ยยังมีความได้เปรียบ แต่ถ้าหากว่ากลับไปยืนเหนือระดับ 1,005 จุดได้ก็ให้ปิดสถานะตัดขาดทุนออกไป ส่วน Gold Future วันนี้เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะแกว่งตัวอยู่ในลักษณะ sideway มองการเก็งกำไรในฝั่ง long GFM 13 ทำได้โดยตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ 20,200 บาท ส่วน USD Future เนี่ยมองแนวโน้มยังน่าจะแกว่งตัวผันผวนอิงทางขาขึ้นอยู่ ขณะที่ในส่วนของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงอย่างจำกัดในช่วงที่ยังคงจับตาหลายๆประเด็น แล้วก็นักลงทุนต่างชาติเนี่ยขายน้อยลงในตราสารหนี้เมื่อวานนี้ขายออกมาประมาณ 900 กว่าล้านบาท แต่ยังขายในส่วนของตลาดหุ้นค่อนข้างหนัก แนะนำสถานะรองให้ถือต่อได้ ส่วนสถานะใหม่ก็สามารถเข้าไปเปิดลอง ลุ้นไปทำกำไรที่ใกล้ๆระดับ 30.80 บาท ทั้งนี้ให้ตัดขาดทุนต่ำกว่าระดับ 30.50 บาท ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ